Simple tense โอเคอาโปจะใช้ past simple tense เมื่อไหร่คะ
อืม
ให้กับเหตุการณ์ที่
เกิดขึ้นไปแล้ว
เกิดขึ้นมาแล้วจบลงไปเรียบร้อยผ่านไปเรียบร้อยไม่มีอะไรที่มาต่อเนื่องหรือว่าเกี่ยวข้องกับณปัจจุบันนี้โดยเด็ดขาดโดยสิ้นเชิงจบบริบูรณ์ โอเค
โอเค
โอเค เอ่อโครงสร้าง ครูเต่าก็ลายมือเนาะ
<laughs>
<laughs> เออเดีย
เขียนในคอมมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่ปากกามันไม่ค่อยถนัด
คนหนูน่าเกลียดกว่านี้อีก
โอเค มาดูโครงสร้างของประโยคในรูปของ present เอ่อเอ่อ sorry past simple tense เอ่ออันที่หนึ่งคือประโยคบอกเล่า บอกเล่าภาษาอังกฤษว่าอะไรอโปครูเต่าเขียนมาแล้วนะ
เปิด เปิดดูก่อน
ไม่เคยจำ affirmative
มันจะไม่ได้อ่ะมันยาวอ่ะ
อาโปอ่ะอาโปหัดจำสิ ถ้าจำไม่ได้อาโปต้องไปหาไอ้นั่น เอ่อ อะไรนะ อะไรนะ fish oil กินแล้วเนาะ
ฮะ
โอเค รูปของประโยคบอกเล่าใน past simple tense ง่ายง่ายกริบกริบเลย ก็คือ subject คุณอาโปดู subject บวก verb สองจบ แค่นี้เอง แค่นี้เอง
อันนี้จริงๆเหรอ
แค่นี้เองจริง ๆ คือ verb คือคือคือ past simple tense ง่ายนิดเดียวยะโอเค เรามาดูซิว่าตัวอย่างของประโยคเราจะทำได้ยังไงบ้างอาโปอาโปโอเค ตัวอย่าง example เอ่อ example ตืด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  he he went ไม่เอา went ดีกว่า went ไม่ชอบ
อืมเว้นมันดูง่ายเกิน เด็กปหนึ่งยังรู้
ไม่เอา โอเค เอาเป็นชื่อดีกว่า ชื่ออะไรดี
จอนี่
อ่ะจอนนี่ จอนนี่ met his friend at a supermarket โอ้ยาว เอาสั้นๆเกียนเกียนอ่ะอ่ะอันนี้ก็ได้ โอเค Johnny met his friend at a supermarket last week.
อืม
โอเค
โอเค
Johnny met his friend at a supermarket last <clears throat> week. โอเคอาโปดูซิว่าในประโยคนี้ตัวไหนเป็น verb ช่อง verb ช่องสอง
เม็ด
Met ใช่ไหมคะ แล้วก็ประธานคือจอห์นนี่ใช่ไหม
จอห์นนี่จอห์นนี่เดป
จอห์นนี่ จอห์นนี่เป็นเอกพจน์ด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค ที่อาโปมาดูว่าประโยคนี้คือประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ แล้วก็จอห์นนี่เป็นประธานเอกพจน์ยะ
ใช่
met คือ verb ช่องที่สอง เราจะเห็นว่าโดยปกติถ้าประโยคนี้อยู่ในรูปของ present simple tense แล้วก็จอห์นนี่เป็นประธานเอกพจน์ met ตัวนี้ต้องเป็น meet เติม s แบบนี้ถูกไหม แต่ว่าถ้ามันเป็น past simple tense เมื่อไหร่ปุ๊บ เราไม่ต้องสนใจเลยว่าประธานของประโยคจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ช่างหัวมัน
ก็เราก็ต้องเติมเป็นเว็บสองอยู่ดี
เรามาคำนึง ถูกต้อง เรามาคำนึงถึงแค่กริยาช่องที่สองเท่านั้นเอง ประธานจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ไม่ต้องไปสนใจ ยะ โอเค อันนี้ก็คือเอ่อโครงสร้างของประโยคบอกเล่าในรูปของ past simple tense โอเค
โอเค
ต่อมาประโยคปฏิเสธ ภาษาอังกฤษว่าอะไรอาโปครูเต่าเขียนมาหลายรอบแล้ว
negative
negative โอเค
จำได้อยู่อันเดียวเพราะมันสั้นสุดแล้ว
โอ้โหเสลอมาก โอเค มาดูเอ่มเออโครงสร้าง โครงสร้างของประโยคปฏิเสธก็คือ subject บวก verb to do ก็คือ did ตัวเดียว บวก โอ้ sorry เออ เออ ใช่ใช่ใช่ บวก not แล้วก็บวก verb หนึ่ง
สองเอาเวิร์บหนึ่ง
verb หนึ่งสิ ทำไมถึงเป็น verb หนึ่ง เพราะเนื่องจากว่าเรามี did ซึ่งเป็นกริยาช่วยตัวหลักเลย did เอเอ did นี่คือเป็นช่องที่สองของ verb to do ซึ่งเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นพระเอกของงานในกลุ่มของกริยาช่วยทั้งหมด
อืม
verb to do
นั่นแหละ
เป็นพระเอกของงาน โอเค
โอเค
แล้วทีนี้ถามว่าทำไมตรงนี้ถึงเปลี่ยนจาก verb สองมาเป็น verb หนึ่ง
มีดิดมา
เพราะเนื่องจากว่าเขามี did เข้ามาช่วย support อยู่แล้ว ดังนั้น verb ที่สองซึ่งมันเป็นกริยาแท้ตัวนี้มันจะต้องผันกลับไปเป็นช่องที่หนึ่งทันที เพราะเนื่องจากมี did เข้ามาช่วย yeah
feel แบบเหมือน modal verb มาช่วยอย่างนี้เหรอ
yes
feel คล้ายๆกันเลย
โอเคทีนี้อืมอาปอมาดูจากในตัวอย่างของประโยคบอกเล่าอันนี้ ประโยคนี้ครูเต๋าจะให้อาโปแต่งเป็นเอ่อประโยคปฏิเสธทำไงได้ทำไงทำได้ไงลูก
เอาเติมเอาเอา did not
อ่ะบอกมา
Johnny did not meet
Did not หรือว่าถ้าเป็นรูปย่อก็คือ didn't
didn't
แล้วก็
meet
meet meet ต้องเติมอะไรไหม
อืมไม่
ไม่ต้อง เพราะ
เพราะว่ามี did อ่า
โอเค
แล้ว
ก็เท่ากับ Johnny did not หรือว่า Johnny didn't meet his friend
His friend at a supermarket
อืม ใช่ไหมตรงนี้ก็ว่าไปประโยคอะไรนี้ยกลงมาให้หมดทั้งยวง โอเค at
last week.
ตรงนี้ยกลงมาให้หมด โอเค จบ นี่คือประโยคปฏิเสธ
He
yes or no
Yes.
โอเค ต่อไปเป็นประโยคคำถาม คำถามภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอาปอ
โห
อาปอไม่เคยจำเลยจะโดนตีให้
Questions.
เรียกว่า question หรือว่า interrogative อาโปจำเป็นที่จะต้องรู้ศัพท์เอาไว้ เพราะว่าเวลาที่เขาสอบเนี่ยเขาสามารถจะให้คำไหนมาก็ได้อาโปจะต้องรู้ให้หมด เรียนกับครูแต๋วเราต้องรู้ให้หมด
น่ากลัว
เข้าใจไหม ประโยคคำถาม
น่ากลัวมากถ้าเขาให้มา
อะไรนะ
เพราะว่ามันต้องมีแน่ๆตอนสอบเข้ามหนึ่งอ่ะ
ใช่สิ เพราะฉะนั้นอาโปถึงจะต้องรู้ไง รู้ให้มันหลาย ๆคำอาโปจะได้ไม่ต้องแบบไปติดปัญหาอะไรทั้งสิ้นว่า เอ้ยอีคำนี้แปลว่าอะไรวะอย่างนี้ไม่ใช่อาโปจะต้องรู้จักคำถามก็คือ question หรือว่า interrogative โอเค
โอเค
จำเอาไว้เนอะโอเค ทีนี้มาดูโครงสร้างของประโยคคำถามอาโปต้องทำยังไง โครงสร้างก็คือ did ตัวเดียวเลย did นี่เป็นสุดติ่งมาก did บวกกับ subject บวกกับ verb หนึ่งบวกกับ question mark โอเคอาโปมาดูเอ่มจากตัวอย่างประโยคนี้ครูแต๋วจะให้อาโปแปลงเอ่อ sorry ประโยคเอ่อบอกเล่าอันนี้ให้แปลงเป็นประโยคคำถาม
Did Johnny meet his friend at a supermarket?
Did Johnny meet ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ His friends his friends
เดี๋ยวนะ meet his friend
at a supermarket last week.
โอเค ก็คือประโยคนี้ อ่าเอาเขียนให้ก็ได้ at a super
แต่ไม่ต้องเขียนก็ได้นะ น่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะว่าอันสามารถเป็นได้เรื่อย
โอเค โอเคอาโปก็ยกมันลงมาทั้งยวงแล้วก็ตามด้วย question mark แบบนี้ โอเค
ๆโอเค
โอเค นี่คือ past simple tense จบง่ายๆ